بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين عليكم بقيام الليل ถือเป็นหน้าที่ของพวกท่าน ในการยืนลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำค่ำคืน ก็คือละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรในยามค่ำคืน ฟะอินนะฮูดะบุศอลิฮีนกับละกุมเพราะว่าการกระทำเยี่ยงนี้นั้นเป็น วิถีเป็นมารยาทของคนซอเลห์ก่อนหน้าพวกท่าน สองวะกุรบะตุนอิลัลลอฮิตะอาลาเป็นการสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามวะมันฮาตุนอานิลอิสมิเป็นสิ่งที่มาหักห้ามในการที่จะทำบาป สี่วะตักฟีรุนลิสซัยอะตเป็นการลบล้างความผิดต่างๆ ห้าวะมุตรดะตุนลิดดาอันยะซัดเป็นการขับไล่โรคภัยไข้เจ็บให้ออกห่างจากร่างกาย ห้าข้อนี้เป็นอย่างน้อยนะ ของความพิเศษในยามละหมาดในยามค่ำคืน ทีนี้มันมีประเด็นที่มีความสำคัญคือหลายครั้งที่ผู้เรียนแล้วก็ผู้รู้เนี่ยขาดมารยาทอันนี้ มันถือว่าผิดอย่างร้ายแรงเลยคนที่เรียนศาสนา คนที่เรียนรู้ศาสนาแล้วไม่ไม่พยายามขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด ไม่ละหมาดในยามค่ำคืน มันถือว่าเป็นวิถีมันวิถีที่ไม่ใช่มันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ <coughs> หนึ่งในเครื่องหมาย ใน ในสิ่งที่เขาได้จากการเรียนรู้เรื่องของศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย นั้นคนที่เรียนรู้ศาสนาคนที่ <coughs> คนที่ มีความรู้ในศาสนาเนี่ย สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาอยากจะได้นั่นคืออย่างน้อยๆห้าข้อเนี่ยเขาอยากจะได้อย่างแน่นอนแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเนี่ย ว่าละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยมันเป็นวิถีผู้ศรัทธานะ ยังไงให้ได้พยายามขึ้นมาได้ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดยามค่ำคืนละหมาดวิเตร นะให้ได้ แต่ที่นำหะดีษนี้มาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า เป็นหน้าหนาวหลายคนเนี่ยชอบ <coughs> อยู่กับผ้าห่มอยู่กับที่นอน นะแล้วก็เป็นความสุขอยู่กับการนอน โดยทิ้งโอกาสพิเศษที่เพิ่งจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นช่วงช่วง โอกาสพิเศษเนี่ยที่อัลลอฮฺจะให้ กับบ่าวที่เป็นคนพิเศษเนี่ย ถ้าหากว่าเราก็นอนเหมือนกับคนทั่วๆไปมันก็เหมือนเป็นคนธรรมดาบ่าวธรรมดาโดยทั่วๆไป ไม่มีสิทธิพิเศษเรานะชอบความพิเศษ จะอยู่จะกินจะนอน จะโดยสารแล้วเราก็อยากจะได้ first class อยากจะได้พิเศษ นั้นถ้าหากว่าเราจะได้พิเศษแบบนี้นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้อง แสวงหาหนึ่งในสิ่งที่เป็นสะพานเชื่อมเรานั่นคือเรื่องนี้เลยนะ การละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตร ยามค่ำคืนโดยเฉพาะ ในท่ามกลางความหนาวเหน็บเนี่ย มีหะดีษนะที่ กล่าวในประเด็นดังกล่าวนะอัลลอฮ์ทรงทรงแปลกใจนะและทรง ทรงพอพระทัยนะ การที่คนบ่าวคนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาละหมาดในยามขึ้นมา อาบน้ำละหมาดในยามค่ำคืนในในสถานในสภาพที่เย็นหนาว เสร็จแล้วเขาก็อาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดวิตร นะได้วิงวอนได้ขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นความพิเศษเนี่ย อ่านั่นคือเป็นความพิเศษห้าข้อ ที่ ที่เราจะต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้นะ ดูในความหมายนะ กิยามุลเลนการละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ย มินนาวาฟิมินนาวาฟิลิลค็อยรถือว่าเป็นหนึ่งในนาวาฟิลเป็นกิจสุนัต นะในการทำความดีนะคือไม่ทำก็ได้ไม่บาปหรอกนะ แต่ว่าถ้าทำแล้วนั้นมันเป็นสิ่งที่แยกแยะระหว่างความความพิเศษเนี่ยโอกาสที่จะได้นะ ในหะดีษในหะดีษ ได้รายงานได้รายงานว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเสด็จลงมาฟ้าชั้นที่หนึ่งในแต่ละคืนเลยนะทุกคืนอัลลอฮฺจะเสด็จลงมา สู่ฟ้าชั้นที่หนึ่งแสดงว่าใกล้กับเรามาก เสด็จมาอย่างไรนั้นเจลีกูบิจาลานีเหมาะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่เหมือนกับสิ่งที่เราจินตนาการนะ เสด็จลงมาทำไมเนี่ยเพื่อจะกล่าวนะ ใคร จะขอกับเราไหมเราเพื่อที่เราจะให้ ใครจะอิสติฆฟาร์อภัยขออภัยกับเราไหมเราจะได้ตะบัดตัวให้กับเขา เป็นโอกาสพิเศษเนี่ย แต่เรา ขาดโอกาสนี้นะ เราไม่เคยได้ขึ้นมาเพียรพยายามทำในสิ่งนี้ โอกาสหลุดลอยเราไปเลย มินอาญัลิลกุรบาที่ถือว่าเป็นหนึ่งในความใกล้ชิดที่มีความสูงส่ง ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ทำอิบาดะห์เป็นการสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ละหมาดกิยามุลเลลในยามค่ำคืนนั้นถือว่าเป็นอาญัล เป็น ความสูงส่ง วะอะฎอมีฮาอินดัลลอฮิอัซซะวะญัลละ เป็นอิบาดะห์เป็นสร้างความใกล้ชิดที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกัดรฆบะฟีฮิอัชชะรอุอัลฮะนีฟศาสนา ที่มุ่งสู่ความดีนั้นได้ รฆบะได้สนับสนุนได้กระตุ้น ให้เราทำแบบนี้ วะบัยยะนะอัซีมะอัจริฮิและศาสนานั้นได้อธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของผลบุญในเรื่องนี้นะ ว่ากะซีรฟัฎลิฮิได้อธิบายถึงความประเสริฐอันมากมายที่อยู่ในอยู่ในการกิยามุลเลล กะมาฟีฮะซัลหะดีษดังเช่นในหะดีษนี้ได้ อธิบายได้นำมาบอกกับเรา อัลลซียะกูลูฟีฮิอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเราว่า อะลัยกุมบิกิยามิลเลล ไอ้หมายถึงอิลซามูกิยามิลเลลท่านทั้งหลายนั้นจง จงถือว่าการละหมาดในยามค่ำคืนนั้น นะเป็น อิลซัมเพราะว่าเป็นความจำเป็น วะดาวิมูอะลัยฮาและจงทำสม่ำเสมอ อะลัยฮิไอ้ก็กิยามิลเลน วะฮาฟิซูอะลาอะดาอิฮิและให้พยายาม ที่จะรักษาการละหมาดในยามค่ำคืน ทำไมต้องพยายามแบบนี้ล่ะฟะอินนะฮูไอกิยามัลเลนเพราะว่าการละหมาดในยามค่ำคืนนั้นดะบุศศอลิฮีนะกับละกุม ไอซุนนะตุศศอลิฮีนเป็นซุนนะห์ เป็นแบบฉบับของคนซอเลห์ วะอาดะตุฮุมและถือว่าเป็นอาดะห์ เป็นเรื่องปกติของคนเหล่านั้น เป็นวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นเขาต้องละหมาดในยามค่ำคืน วาชะนุฮุมและเป็นเรื่องราวของเขาเหล่านั้น มิมมันกานะกับละกุมมินัลอุมะมิอัสซาบิกะห์จากบุคคลที่อยู่ก่อนหน้าก่อนพวกท่านคนซอเลห์คนดีๆบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอิตตาบิอีนชนชั้นซะลัฟเหล่านั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเป็นวิถีชีวิตของเขาที่จะต้องขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด ทำไมล่ะ สองวะอินนะกิยามิลเลนกุรบะตุนอิลัลลอฮ์ เพราะการละหมาดกิยามุลเลนนั้นเป็นกุรบะฮ์อิลัลลอฮ์เป็นการสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ บางทีเราอยู่ห่างมากเลย เราห่างไกลจากเราะห์มะฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ ใจเรานั้นไม่ได้อยู่กับใกล้กับอัลลอฮ์การละหมาดกิยามุลเลนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญมากเลยนะทำให้เราใกล้กับอัลลอฮ์ใกล้กับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เราะห์มะฮ์เมตตากรุณาเรานะ นั่นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ หมายความว่าฟะมันศ็อลลากิยามิลเลนใครละหมาด กิยามุลเลนเนี่ยฟะอินนะฮูแท้จริงแล้วนั้นเขาผู้นั้นยะตะกอรบุ เท่ากับเขาได้สร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ วะตะวะยะตะบัดดะดุอิลัลลอฮ์และเขาได้ทำตนให้อัลลอฮ์รัก บิซิฟบิศอลาติฮิตินกะโดยการที่เขาละหมาด อันนั้น อัลลอฮ์รักเราเพิ่มยิ่งขึ้น สามวะมันฮาตุนอานิอานิลอิสมิ เป็นสิ่งที่ยับยั้งจากการทำบาปละหมาดยามค่ำคืนเป็นสิ่งที่ชะลอบาปเราได้นะ บางทีเราทำบาปง่ายมากเลยนะจะทำอะไรก็ทำนึกทำนับซัวเลยแต่พอละหมาดกิยามุลเลนมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงปกปักรักษาเราให้เราทำยากขึ้น วัลมะนาความหมายคืออันนะมันวาซบะอะลากิยามิลเลนใครก็ตามที่ วาซบะได้ทำสม่ำเสมอกับการละหมาดในยามค่ำคืน ฟะอินนะฮูยันฮาฮุแท้จริงแล้วละหมาดยามค่ำคืนแท้จริงการทำเยี่ยงนี้นั้นจะ ยับจะ ยับยั้งเขาวายัมนะฮูจะหักห้ามเขามินันบุกวะฟิลอาซามจากการที่ตกไปกระทำสิ่งที่เป็นบาปวะรอซาอิลและสิ่งที่น่ารังเกียจที่เป็นบาปต่างๆ อ่ะนั่นคือข้อที่สามนะ สี่วะตักฟีรุนลิสซัยอะตละหมาดในยามค่ำคืนนั้นเป็นสิ่งที่มาลบล้างความผิดต่างๆวะมะฮวน เป็นสิ่งที่มาลบล้างเรื่องขอตอยากับบาปต่างๆวะมักฟิเราะตุนเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับการอภัย นะเป็นสาเหตุเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับการอภัยลิซุนูบกับบาปต่างๆที่เป็นบาปซอกออิรนะ ที่เป็นบาปเล็กจำไว้อายะห์กุรอาน หรือหะดีษใดๆก็ตามที่กล่าวถึงการลบล้างอิบาดะห์ใดๆก็ตามที่มาล้างบาปล้างล้างบาปเนี่ยความหมายก็คือบาปเล็กนะ มีสิ่งเดียวนะสองสิ่งนะที่จะมาล้างบาปใหญ่ได้หนึ่งตะบัดตัวสองเตาฮีดจำไว้ วะมัตรอดะตุน ลิดดาอันยะซัด สุดท้ายข้อที่ห้า ละหมาดในยามค่ำคืนเป็นสิ่งที่มาขับไล่โรคร้ายให้ออกจากร่างกายเรา เป็นสิ่งที่ช่วยนะ ช่วยให้เรานั้นห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะ นั่นคือหนึ่งในเราะห์มะห์ความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา ในโลกดุนยาเนี้ย มันเป็นแบบไหนเราก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่าอัลลอฮ์ช่วยให้เรานั้นห่างไกลจากโรคร้ายได้ จาก หนักก็กลายเป็นเบาจากมากก็กลายเป็นน้อย ฟะกิยามุลเลน ดังนั้นการละหมาดในยามค่ำคืนน่ะยัตรอดุอัลอัมรอฎจะขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ วัล อัดวะโรคภัยต่างๆอันนี้ยิสมิให้ออกห่างไปจากร่างกายนะ เอาหัวฮาละตุนมินชะนิฮา หรือว่าสภาพของการละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยมินชะ อิบอาดุดดะวะมันเป็นสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ขับไล่ โรคอะ สวาอุน อัดดะวะอัลมาดีโรค นะที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมคือโรคโรคเจ็บโรคต่างๆโรคที่คนเขาเป็นโรคกัน โรคความดันโรคเบาหวานโรคนู่นโรคนี้นั่นคือโรคที่เป็น นะโรคที่เป็นรูปธรรม โรคที่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย วัลมะนะวีหรือว่าโรคที่เป็นนามธรรมโรคที่ไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วไม่เจอ โรคกุ้มโรคกังวลโรคเครียดเนี่ย อินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลลาห์การละหมาดในยามค่ำคืนเป็นสิ่งที่มาชะลอสิ่งที่มามา มาทำให้เรานั้น มีโอกาสที่จะเป็นโรคน้อยลง นั่นคือห้าประการอย่างน้อยๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ผ่านการละหมาดในยามค่ำคืน ขึ้นมาอย่างน้อยสองรอกะอัต สี่รอกะอัต เทละสองเทละสองเทละสอง เป็นแปดรอกะอัต ละหมาดวิเตรอีกก็แล้วแต่อย่างน้อยๆสองรอกอัตให้ได้ที่กิยามุลเลน และสุดท้ายปิดด้วยกับการละหมาดวิเตร ถ้าหากว่ายังไม่ได้ละหมาดวิเตรนี่ก่อนนอน ถ้าก่อนนอนละหมาดวิเตรไปแล้วสามรอกอัตแต่ตื่นมาก็ละหมาดกิยามุลเลนได้ อาจจะเป็นสองรอกอัตเทละสอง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 ไป นั่นคือซุนนะห์นั่นคือวิถีของคนที่ซอและนะคนดีๆเนี่ยเขาทำเยี่ยงนี้นะ นั่นหมายความว่า หนึ่งในหนึ่งในนัยยะนั่นคือ ถ้าหากว่าเราขาดทิ้งละหมาดวิเตรเป็นประจำเลยเนี่ยมันมันบ่งบอกว่าเราคนไม่ดีอ่ะง่ายๆอ่ะ พอเราไม่ได้ทำแบบฉบับของคนที่ดีๆเขาทำกันเยี่ยงนี้ อันนั้นเราปรับตัวเราเลยนะโดยเฉพาะหนาวๆแบบนี้มันยิ่งพิเศษเนี่ย โอกาสพิเศษที่เรายิ่งได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องปรับปรุงตัวเราปรับตัวเรา ให้มันได้เกิดให้มันชินกับกับความพิเศษแบบนี้ นะโดยเฉพาะที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกว่าโดยเฉพาะคนเรียนคนรู้เนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่เหมือนวาญิบอ่ะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าสุนัตอย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนวาญิบจะต้องทำจะต้องทำเพราะมันเป็นวิถีของคนดีๆคนซอและห์เนี่ยเขาเขาทำกันเนี่ย วะฟิลหะดีษในหะดีษนี้นั้น อัลฮัสซุกระตุ้น ส่งเสริมอะลากิยามิลเลนให้ละหมาดในยามค่ำคืน วัลมุดาวามะติอะลัยฮาและให้มีความสม่ำเสมอในการละหมาดในยามค่ำคืน วะตัรกีบุฟีฮิและ ตัรกีบกระตุ้น นะให้ ทำแบบนี้ วะฟีฮิในหะดีษนี้นั้น ตอละบุสลามะตุรุห์เป็นการขอให้จิตวิญญาณนั้น สลามะสะอาดปลอดภัย วะซิฮะตินญะซัดและ ขอให้ร่างกายนั้นมีสุขภาพที่ดี ฟีกิยามิเลโดยผ่านการละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดในยามค่ำคืน นั้นจิตใจก็ดีร่างกายก็ดีนะ อ่านั่นคือเป็นคำของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเรา ว่าให้เราทำในสิ่งที่มันเป็นความดีกับเราที่กลับมาสู่ตัวเรานะ วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน